สวัสดีครับ Tools Time Review กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการรีวิวเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็น Hands Tool นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัว ชุดลูกบล็อกนะครับหรือว่า Socket Set นะครับ จากแบรนด์ Wurth นะครับ ก็เป็นของแบรนด์ประเทศเยอรมันนะครับอีกแบรนด์หนึ่งแต่เจ้าตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันผลิตที่ไหนนะครับ เพราะว่าที่กล่องมันไม่มีเขียนอะไรไว้เลยนะครับแต่ว่า เจ้าตัวภาษาที่เขียนบนกล่องส่วนใหญ่ก็จะมี2ภาษานะครับเขียนควบคู่กันก็คือภาษาเยอรมันอันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษอีกอันหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็น Black Edition นะครับแล้วก็มีทั้งหมด33ชิ้นอยู่ในกล่องนะครับ ตัวกล่องก็จะบอกนะครับว่าด้านในหน้าตาของข้างในลักษณะ จะเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Wurth เนี่ยจริงๆแบรนด์เขาเองเนี่ย เขาทำหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำยาเช็ดกระจกนะครับหรือว่าน้ำมันหล่อลื่นนะครับน้ำยาทำความสะอาดเบาะฉีด สำหรับทำความสะอาดฉีดล้อโอ้โหหลายอย่างมากนะครับแม้กระทั่งกระดาษทรายก็ทำนะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือในการซ่อมก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาก็ทำขึ้นมาเหมือนกันนะครับโดยที่เจ้าตัว Wurth ตัวนี้เป็นZebra Quality นะครับซึ่งสำหรับ ถ้าใครเห็นแบรนด์นี้แล้วเป็น Zebra Quality ก็คือมันจะเป็นเหมือน อีก step หนึ่งของ Wurth นะครับก็คือมี Quality มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ มี Performance ที่ดีขึ้นก็คืองานมันเป็นเหมือนงาน High End ของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็น Edition ที่เป็น Limited ด้วยนะครับเพราะว่าเป็น Black Edition นะครับซึ่งถ้าเป็น Edition ตัวธรรมดาของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็นสีเงินเงินธรรมดานะครับก็คือชุบโครมธรรมดา แต่ทั้งหมดข้างในคือเหมือนกันเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันเพียงแต่ว่าชุดนี้จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านในนะครับอันนี้มาดูตัวกล่องที่เขาให้มาก็เป็นกล่องกระดาษธรรมดาเลยนะครับเป็นแบบเปิดฝาหน้ายกขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าให้ดูนิดนึงก็คือในกล่องนี้นะมันเป็น Limited Edition ก็เลยแถมเจ้าที่เปิดขวดมานะครับซึ่งในหลายๆแบรนด์นะครับ ก็ทำที่เปิดขวดแบบนี้มาด้วยนะครับแล้วก็มีหลายคนที่สะสมเจ้าตัวนี้อยู่ ผมคนหนึ่งที่ขี้เกียจหามากนะครับแต่ถ้ามันมีแถมมาก็ดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้จะไปไขว่คว้าหามันสักเท่าไหร่นะเพราะว่าหนึ่งคือมันหายากนะครับ สองคือราคามันก็แพงพอสมควรนะครับทั้งที่ก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ด้วยนะ โอเคนะครับก็โดยทั่วไปนะครับด้านกล่องไม่มีอะไรนะครับตรงนี้เป็น บาร์โค้ดนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นเหมือนชื่อบริษัทเขานะครับ ด้านหลังก็จะมีบอกนะครับแล้วก็รูปของด้านในนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็คุณสมบัติทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้ามก๊อกแก๊กที่มีฟัน72ฟันนะครับแล้วก็ทำงานที่5องศานะครับก็คือขยับแค่นิดเดียวก็กินเฟืองถัดไปได้แล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวด้ามที่เป็นด้าม Driver นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นซ็อกเก็ตนะครับ แล้วแค่ที่ตูดมันก็จะมีซ็อกเก็ต1/4 หรือ 2 หุนเนี่ย เพื่อให้เราใช้งานร่วมกับตัวด้ามกอกแกกได้นะครับ เพื่อเพิ่มแรงในการขันนะครับ แล้วก็จะมีบอกที่เป็นภาษาเยอรมันกับภาษาอังกฤษนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปให้ดูข้างในกันเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาอ่านนะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกนะครับ คือมันแถม ที่เปิดขวดเนาะ ซึ่งด้ามจับได้ถนัดมือดีนะครับ มีความเป็น ลีลีนะครับ แล้วก็ยางก็มีความหนึบๆนะครับ ตรงสีแดงจะเป็นยางแข็งนะครับ สีดำจะเป็นยางเหนียวๆนะครับ หนึบๆจับมือนะครับ แต่ก็แค่เปิดขวดนะครับ ด้ามก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ จับได้กำลังดีนะครับ ลักษณะเหมือนเท้าแมวอย่างเงี้ยนะครับ ใครสาวกแมวนะครับ ทาสแมวก็น่าจะชอบนะครับ มาดูที่ด้านในกันบ้างนะครับสำหรับกล่องนะครับ ก็เป็นกล่องเหล็กนะครับ ซึ่งจริงๆผมชอบ อะไรที่เป็นกล่องเหล็กมากกว่ากล่องพลาสติก หรือเป็นพวกโบรโมนะครับ ไอ้พลาสติกที่มันเป็นป่องๆนะครับ มันใหญ่นะ มันค่อนข้างเทอะทะ กล่องเหล็กมันคลาสสิกกว่านะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างรอยเยอะนิดนึงนะครับ ก็คือเหมือนที่ได้มาคือมันเป็นเหมือนของมีตำหนิด้วยนะครับ แล้วก็เหลือชิ้นเดียวด้วยนะครับ จะมีรอยเต็มไปหมดเลยนะครับ รอบๆกล่องนะครับ แล้วก็ของค่อนข้างเก่านะครับ คือตอนที่เปิดมาเนี่ยข้างในคือมันจะมีซิลิก้าเจลแถมมานะครับ ก็ ไม่น่าดูดแล้วนะครับ เหนียวหนึบเลยนะครับ ก็เลย โยนทิ้งไปนะครับ ตัว latch เปิดก็จะเป็นเหมือน โอสกูมากๆนะครับ ตรงนี้เป็นสปริงแล้วก็สามารถเอามือดึงออกได้ ตัวนี้ มันจะมีเดือยอยู่ ก็พอดึงตัวนี้ออกก็สามารถเปิดกล่องได้นะครับ ซึ่งภายในนะครับก็เป็นของเหมือนตามรูปที่อยู่หลังกล่องเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีแผ่นที่เป็นโฟมนิ่มๆนะบางๆมา1แผ่น ด้านในนะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีคำอธิบายด้วยนะครับว่า รูปภาพนะครับ layout ว่าของแต่ละชิ้นนะครับ มันคือเบอร์อะไรไซส์อะไรวางไว้ตรงไหนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่ผมไม่ค่อยเห็นที่ไหนก็คือ ทางด้านขวาบริเวณนี้นะครับ มันจะมี ไกด์ในการแกะเจ้าตัวหัวก๊อกแก๊กออกมาทำ service นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรูปภาพนะครับ ที่บอกว่าใช้ Torx ประแจดาวเบอร์ 20 นะครับ แล้วก็เป็น step เลยนะครับ ว่าให้เลื่อนอะไรใช้อุปกรณ์อะไรในการ ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาอะไรนะครับ ในการ lubricate นะครับ ก็มีมาให้หมดเลยนะครับ นี่ ให้ดูชัดๆนะครับ เนาะ น้อยนะครับน้อยอันมากนะครับที่จะ เอาอะไรมาแปะให้ดูแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูที่ลูกบล็อกกันบ้างนะครับเจ้าตัวลูกบล็อกเนี่ยเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ มี6มุมนะครับไม่ได้เป็นแบบ12เนาะ แล้วก็ให้ไซส์มาค่อนข้างละเอียดนะครับเริ่มตั้งแต่4มิลเลยนะครับคือตัวนี้4นะครับยาวยัน14โดยที่ไม่ skip size เลยนะครับมี4มี5แล้วก็ 5.5 นะครับแล้วก็6ยาวไปจน14เลยนะครับซึ่งที่ตัวนี้ก็มีเขียนอยู่นะครับ ถัดมานะครับด้าม extension นะครับด้าน extension ให้มา2ตัวนะครับด้ามต่อนะครับ มี2ไซส์ครับก็คือ200โทษทีนะครับ100มิลนะครับกับ150มิลนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ตาม หน้างานเลยนะครับ อยากได้ยาวก็ต่อเพิ่มนะครับ ถัดมามาดูที่ เจ้าตัวด้ามกอกแกกนะครับหรือว่า ratchet handle นะครับเจ้าตัว ratchet handle ก็ ลักษณะด้ามมันค่อนข้างเล็กนะครับเนื่องจากอันนี้มันเป็นไซส์2หุ่นนะครับ1/4แต่ถามว่ามันไม่ได้เล็ก มากขนาดนั้นนะครับคืออย่างพวก Hazet ยังเล็กกว่านะครับ สั้นกว่านะครับแต่ว่าด้ามของมันผมว่ามันจับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนื่องจากอันมันแค่นี้เองนะครับแล้วก็ มันมีความเป็นเหลี่ยมๆนะครับ นี่นะครับมันดูจะเหลี่ยมๆนะมันจะไม่เหมือนที่เปิดขวดนะครับที่เปิดขวดมันยังดูมีความรีมากกว่าจริงๆที่เปิดขวดจับสะดวกสบายกว่านะครับ อาจจะด้วยความที่ด้ามมันใหญ่กว่าด้วยนะครับแต่ก็ ยางที่ให้มามีความหนึบนะครับ ถามว่าจับได้เต็มไม้เต็มมือไหมไม่เต็มนะครับใครมือใหญ่ๆอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับนี่นะครับ จับค่อนข้าง เล็ก นะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่บอกครับตัวด้ามมันเป็นสีดำด้านนะครับเท่มากนะครับ มีปั๊มคำว่าซีบ้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มี Wurth สีแดง ที่เป็นโลโก้ของแบรนด์นะครับ แล้วก็ หัวนะครับเลือกได้2ทางโดยที่บิดเจ้าตัวแหวนกลมๆตรงนี้นะครับ มันจะมีเสียงคลิกอยู่นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เรากลับด้านของการไขได้นะครับ หัวจะเป็นแบบสไตล์กลมๆนะครับ มีความหนาพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็ทำองศานิดนึงนะครับหลบ บริเวณนิ้วนะครับเผื่อขันแล้ววืดนะครับก็จะได้หลบนะครับฝรั่งเรียก นักเคิลอะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้นะ อุ้ยนะครับ โอเคตรงบริเวณหัวมันจะมีความเงาเงานะครับมันจะไม่ได้ด้านเหมือนตรงบริเวณ ตรงด้ามมันนะ หรือตรงนี้มันเก่าก็ไม่รู้นะมันดูด้านๆนะครับแต่ตรงหัวมันจะเงาเงานะครับ เสียง Ratchet ค่อนข้างแน่นนะครับ มันจะไม่ได้ก๊อกแก๊กก๊อกเสียงดังๆแก๊ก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 เหมือน แบรนด์ที่เป็นแบรนด์อื่นๆนะครับแต่ก็มีความแน่นมีความคล้ายคลึงกับแบรนด์ ฮาเซตมากนะครับหมายถึงเสียงนะเอาเสียงและความแน่นนะครับ แต่ความลื่น หรือ back drag นะครับยังไงก็ไม่มีตัวไหน สู้โคเคนได้นะครับโคเคนคือสุดแล้วนะครับ แต่จนตัวนี้ก็ถือว่าลื่นนะครับ ฟันตัวนี้72ฟันนะครับมีความละเอียดพอสมควรเลยนะครับ โอเคด้ามก็เหมือนกับนั่นเลยครับเป็นยางหนืดๆนะครับ เหมือนกับเจ้าตัวที่เปิดขวดเลยนะครับ สีแดงก็เป็นยางเป็นพลาสติกแข็งนะ โอเคมาดูถัดไปนะครับก็ตัวนี้ให้ข้ออ่อนมาด้วยนะครับหรือว่า universal joint นะครับแต่ว่ามีความหนืดนะครับ อาจจะด้วยความที่มันเป็น ผิวทำมาแบบด้านๆนะครับมันก็เลยมีความหนืดมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมเอาเทียบกับตัวที่เป็นโครมให้ดูนะครับตัวโครมจะลื่นกว่าอันนี้จะมีความหนืดหน่อย แต่ก็สีสวยดีนะครับซึ่งตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันสามารถใช้กับ พวกบล็อกกระแทกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า คือมันทำมาเป็นเหมือนดำด้านก็จริงนะครับเหมือนจะสามารถใช้กับ พวกบล็อกกระแทกได้นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ถัดมานะครับก็จะมีตัว สำหรับจับดอกนะครับก็คือ เราสามารถใช้ร่วมกับตัวด้ามก๊อกแก๊กนะครับ ทำให้สามารถจับดอกได้นะครับจับดอกที่เป็น hex 1/4 นะครับเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ อุ้ย นี่ข้อเสียของหัวที่ไม่มีตัวล็อกนะครับคือ ถ้าเราแล้วดันมาเจอกับรุ่นนี้ด้วยนะคือมันต้องดึงขึ้นนะครับเพื่อให้จับดอกนะครับ พอเราดึง ปุ๊บมันหลุดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ แต่จับดอกได้นิ่งดีนะครับ นิ่งมากๆนะครับจับแน่น ใช้คู่กันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถจับช่วยในการหมุนเป็น spinner ได้นะคือมันเอาไว้ใช้เปลี่ยนทิศอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันหมุนฟรีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะจับตัวนี้หมุนก็หมุนไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จับ JIS ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะ ผมยังไม่ได้ลองเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ผมพยายามจะเอา JIS มาด้วยทุกครั้งเพราะว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ซื้อดอกบางทีก็ เอาจริงตั้งแต่แรกผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีความต่างนะครับ ระหว่างดอกที่เป็นดอกญี่ปุ่นนะครับ กับดอก ที่เป็นสไตล์ E6 ทั่วไปนะครับ ก็ทำไปทำมาซื้อมาปรากฏว่าบางยี่ห้อจับไม่ได้นะครับ คราวนี้เวลาที่รีวิวผมก็จะพยายามเอาตัวนี้มาเทียบให้ด้วยทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอเคนะครับ โอ้จับได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ rare item อีกแล้วนะครับ จับได้แน่นเลยนะครับ แล้วก็นิ่งด้วยนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ นี่มาดูด้านในหน่อยนะครับ ก็เป็น ข้างในมี ball bearing อยู่หนึ่งลูกนะครับ แค่นี้เลยนะครับ อยู่ที่บริเวณมุมนะครับ จับได้นิ่งดีนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กด้วยนะครับ แต่ว่าไม่แรงนะครับ เบาๆแต่มี หรือเปล่า เหมือนจะไม่ใช่แม่เหล็กนะครับ แต่ว่าไม่รู้ทำอ๋ออาจจะเจ้าตัวนี้มัน หัวมันมีแม่เหล็กอยู่นะครับ มันก็เลยหมายถึงหัวมันมีความเป็นแม่เหล็กอยู่ ก็เลยดูดๆนะครับ แต่ข้างในไม่มีแม่เหล็กนะครับ งั้น จับได้นะครับ สรุปให้เลยนะครับ ของดีอีกแล้วนะครับ โอเคมาดูที่ตัวดอกกันบ้างนะครับ ก็ ตัวดอกก็ให้มาทั้งหมดนะครับ3 6 7 8นะครับ9 10 11 12 13 14 15ตัวนะครับ มีปากแบนแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งปากแบนนะครับเป็นไซส์ 5.5 มิลนะครับ ดีมากนะครับเขาสแตมป์ไว้ให้ด้วยนะครับว่าดอกนี้เป็นดอกอะไรนะครับ แต่ให้มันน้อยไปหน่อยนะครับผมว่านะถ้าให้ไซส์เล็กกว่านี้มาด้วย หรือใหญ่กว่านี้มาด้วยอีกสัก ชิ้น2ชิ้นก็น่าจะดีมากนะครับ นอกนั้นนะครับก็จะมี ที่เป็นประแจดาวนะครับ หรือว่า Torx TX นะครับ ตั้งแต่เบอร์ 10 นะครับ TX 10 นะครับ มีสแตมป์เขียนไว้ด้วยนะครับ มี Color Code ให้ด้วยนะครับแน่ ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ น่าจะยาวไปถึง 40 นะครับ TX 40 นี่นะครับ TX 40 สีเขียวนะครับ ไม่รู้ใช้ไปจะหลุดไหมนะ ดูกันยาวๆอีกทีนะครับ นอกนั้นก็ให้หกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมก็เริ่มที่ 3 มิลนะครับ แต่หกเหลี่ยมไม่มี color code นะครับ3 4 5อันนี้น่าจะ6นะครับ6 มิลนะครับ ก็ค่อนข้างครอบคลุมนะครับสำหรับหกเหลี่ยมที่ผมใช้นะไม่ได้ค่อยได้ใช้เล็กหรือใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็มีปากแฉกมาให้ด้วยนะครับอีก3ตัวมี color code ให้ด้วยนะ เป็น Phillips เบอร์1นะครับ แล้วก็2กับ3ด้วยนะครับใหญ่สุดให้มาเป็นเบอร์ Phillips 3นะครับ มี color code ให้ด้วยนะ นี่นะครับ หัวแข็งแรงไหมอะไรยังไงก็ ผมว่าน่าจะทั่วไปนะครับ โอเคนะครับมาดูที่ตัวด้าม nut driver นะครับหรือว่าด้าม ไขควง นะครับที่เป็นปลายแบบซ็อกเก็ตนะครับ ความยาวค่อนข้างยาวนะครับประมาณสัก20เซนได้เลยนะครับ แต่จับได้ถนัดมือมากๆนะครับ ตัวสีดำนี่เป็นยางนะครับหนึบๆนะครับมีเขียน Zebra นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า1/4นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขียน เป็นรูปกลมๆแล้วก็มีสี่เหลี่ยมหมายถึงว่าตรงตูดมันนะครับ มีรูสำหรับเสียบซ็อกเก็ตได้ด้วยนะครับก็คือสามารถใช้ร่วมกับ เจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าตัวด้ามนะครับใคร เห็นก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงกับฟีโล่นะ คือตูดมันจะอุ้มๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็มี เว้าๆสำหรับร่องนิ้วนะครับจับถนัดมากเลยนะครับจับถนัดมือมากๆนะครับแต่ยางไม่ได้นิ่มเหมือนของฟีโล่นะครับฟีโล่บริเวณที่เป็นยางบีบลงไปจะนิ่มนะครับ แต่ตัวนี้จะมีความแข็งแต่หนึบนะครับทรงคล้ายกันมากๆนะครับ จับได้เต็มไม้เต็มมือนะครับถือว่า นี่โอเคเลยนะครับ ใช้ร่วมกับลูกบล็อกได้ด้วยนะครับนี่นะครับ หรือถ้าจะแปลงจับก็ แปลงจับดอกก็ใช้ร่วมกับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ล็อกนะครับก็ได้เป็นไขควง Torx แล้วนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับด้ามเป็นเทา ด้ามเป็นสีดำด้านนะครับ เท่ดีนะครับ ไอตัวสีแดงๆตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนยางแข็งๆนะครับแต่มีความ นิ่มนะครับกดแล้วนิ่มๆนะครับก็ ทำมารับกับรูปของ อุปกรณ์ภายในนะครับล็อกได้ ประมาณนึงนะครับผมว่ามันมีความยากในการใส่อยู่นะ นี่นะครับ แต่ก็ถ้ากดลงไปแล้วก็ของไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ นี่นะครับ ถ้าหลุดเข้ามาทั้งยวงนะครับ นี่นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับกับตัว รุ่นที่เป็น โครมธรรมดานะครับเดี๋ยวอันนี้ขอเปิดไว้ให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งมาเทียบให้นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นโครมนะครับเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับแต่ว่ากล่องต่างกันนิดนึงนะครับกล่องอันนี้เหมือนกล่องทั่วไปนะครับเปิด เป็นฝาข้างนะครับก็ตัดแล้วก็เปิดแบบนี้นะครับ ข้างในก็เป็นกล่องเหล็กนะครับ เหมือนกันกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับด้านหลังก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า อาจจะต่างด้วยความที่ layout ของกล่องมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามี Zebra เหมือนกันนะครับ72ฟันเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถ ต่อที่ด้ามใช้ร่วมกับกอกแกกได้ด้วยนะครับ คราวนี้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับที่ผมว่าผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้ผลิตที่ไหนเนี่ย เพราะว่านะครับ คือเจ้าตัวกล่องตัวเนี้ยที่เป็นรุ่นธรรมดาที่ไม่ได้เป็น Limited Edition เนี่ยมันเขียนไว้นะครับว่ามัน Made in ไต้หวันนะครับ ซึ่งผมตอนแรกเลยผมก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะผลิตไต้หวันเหมือนกันนะเพราะว่าดูลักษณะงานข้างในมันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเปิด เจ้าตัวที่เป็นโครมให้ดูนะครับ กล่องเหมือนกันนะครับกล่องเหล็กเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับเทียบให้ดูกันเลยนะครับ เหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับกล่องก็กล่องเดียวกันนะครับสามารถที่จะสลับ ใส่กันได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งชุดนะครับแต่ว่าที่ผมบอกผมไม่มั่นใจเพราะมันมีความต่างอยู่หน่อยนึงนะครับที่ด้ามจับของเจ้าตัว ratchet handle นะครับหรือว่าด้ามกอกแกกนะครับ คือ ด้ามกอกแกกเนี่ยของตัวที่เป็น Black Edition เนี่ยมันมีความหนึบหนืดเหนียวนะครับ ในขณะที่ของตัวธรรมดาตัวเนี้ย มันเป็นเหมือนพลาสติก แข็งๆนะครับไม่ได้มีความหนืดแค่มันมีพื้นผิวจับแล้วรู้สึกสากมือนะครับแต่อันเนี้ยจับแล้วหนึบเลยนะครับ นี่คือความต่างอันนึงนะครับที่ผมมองว่ามัน ไม่เหมือนนะครับคือถ้ามันผลิตที่เดียวกันจริงๆมันก็ควรจะ เหมือนกันนะครับหรือตัวนี้มันเป็น limited หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันก็ตัวอื่นๆมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เจ้าตัวเงานะครับแล้วก็ คำว่า Zebra นะครับก็มีความต่างกันด้วยนะครับ นี่นะครับ คือ Zebra ของเจ้าตัวสีดำมันจะเขียน ฟอนต์อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เจ้าตัวที่เป็นโครมเนี่ย มันก็เขียนอีกแบบหนึ่ง ครับ แต่ภายนอกนะมันดูเหมือนกันหมดเลยนะครับ ความหนาหัว ก็เหมือนกันนะครับแต่เสียงมันไม่เหมือนนะครับ เสียงตัวสีดำมันจะออกแนวอย่างนี้นะครับ แต่ตัวด้ามที่เป็นด้ามโครมเนี่ยเสียงมันเป็นอย่างนี้นะครับ คือมันอาจจะ ต่างด้วยความที่ตัวนี้มันเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีความแน่นมากกว่าเจ้าตัวนี้ตัวนี้มีความลื่นนะครับแต่เสียงมันจะใสๆนะครับ นี่คือความต่างเท่าที่เห็นนะครับสำหรับตัวด้าม ที่เป็นกอกแกกนะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ด้ามที่เป็น nut driver นะครับเหมือนกันนะครับยางเหมือนกัน สีเดียวกัน ฟอนต์เดียวกันทุกอย่างแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับก็เลยคิดว่ามัน จะเหมือนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่จับโดยรวมเหมือนกันนะครับสองอันนี้ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือไอตัว nut driver ตัวเนี้ย ด้ามมันไม่ได้เป็นโครมเงานะครับมันเป็นโครมด้านนะครับในขณะที่ด้ามที่เป็น extension เนี่ยมันเป็นด้ามต่อเนี่ยมันเป็นโครมเงา นะครับ นี่นะครับถ้าเทียบกันคือมันมีต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แค่เป็นข้อสังเกตให้เฉยๆนะครับเจ้าตัว ลูกบล็อกก็เป็นลูกบล็อกเงานะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะใช้กับ พวกบล็อกกระแทกได้นะครับ ก็เป็นความต่างเล็กๆน้อยๆนะครับนอกนั้นเหมือนกันแม้กระทั่งตัวจับดอกก็ตัวจับดอกเดียวกันนะครับเหมือนกันสีเดียวกัน รหัสเดียวกันนะครับอันนี้มีเหมือนจะเป็นสนิมด้วยนะครับนิดๆ 071511011101 BK เหมือนกันเด๊ะเลยครับ ก็น่าจะจับ JS ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ส่วนข้ออ่อนนะครับข้ออ่อนเนี่ยที่ผมบอกว่าตัวนี้มันมีความลื่นมากกว่านะครับ คือมันจะเป็นโครมด้วยนะมันก็เลยลื่นกว่านะครับ กับเจ้าตัวนี้ที่มันเป็นด้านนะครับคือมันฝืดนะครับ แต่ก็ทำงานได้นะครับ ก็ความต่างเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับใครที่ ชอบนะคือผมเห็นแบรนด์เนี้ยจาก IG ของ ต่างชาตินะครับ ที่เขาชอบเอาพวก hands tool มาถ่ายรวมๆกันนะครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ อันนึงที่เห็นก็คือแบรนด์ Wurth นี่แหละนะครับ ก็เลยไปลองหาดูนะว่ามันมี ขายเป็นแบบพวกชุดลูกบล็อกไหมหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะ ก็เลยมาเห็นเจ้าตัวนี้ใน Facebook นะครับ แล้วก็ สั่งมานะครับ ก็ราคาค่อนข้างโอเคนะสำหรับชุดนี้นะครับ ชุดนี้อยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับ รวมส่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเทียบกับ แบรนด์เยอรมันที่ ดังๆบ้านเราพวกวีร่าพวกฮาเซตหรือพวก Starville นะครับ ชุดลูกบล็อกประมาณนี้นี่มี 5-6 พันขึ้นแน่นอนนะครับ กล่องเหล็กแบบนี้ด้วยนะ ก็อันนี้ระดับไม่ถึง 3,000 ก็ถือว่าโอเค แต่ตัวนี้ผมได้มาถูกกว่านะครับ เป็น Black Edition แต่ว่ามีตำหนิเนาะ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นของใช้งานนะครับ แต่คิดว่าตัวนี้น่าจะเก็บสะสมนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเอาไปใช้งานดูนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้อีกทีนะว่า มันใช้งานแล้วโอเคไหมนะครับ จริงๆก็มีเริ่มมีด้ามที่เป็นด้ามกอกแกกเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้จะมารวบรวมแล้วก็เอามารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ มีหลายแบรนด์มากๆนะครับ มี แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็น2หุ่นแทบจะทั้งหมดนะครับ เนื่องจากนะอย่างว่างานมันไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เผื่อใครชอบนะครับ หรือใครสะสม ผมว่าแบรนด์นี้ก็ไม่แย่นะ อาจจะหาของยากหน่อยนะครับ เพราะใน Shopee ผมก็ไม่เห็นนะครับ แบรนด์ที่เป็นบล็อกนะครับ แต่ว่าถ้า search ยี่ห้อนี้นะครับ จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะ พวกน้ำยา น้ำมันหล่อลื่นอะไรพวกนี้เยอะเยอะอยู่ครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่พิจารณาอยากได้ชุดบล็อกสวยๆเท่ๆนะ แล้วก็ใช้งานได้ สักชุดหนึ่งให้ลูกบล็อกมาครบๆนะครับ เบอร์นี่ประทับใจมากเลยนะครับสำหรับลูกบล็อกที่ให้มา ไม่ skip ไม่ข้ามเบอร์เลยนะครับ คือให้มาครบเรียงเลยตั้งแต่4ยัน14นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็อาจจะต้องเอาไปใช้กับ3/8นะ ผมเข้าใจว่าน่าจะมีชุดที่เป็น3/8ด้วย1/2ด้วยนะครับ แต่ว่าราคาก็อาจจะขึ้นไปอีกนะครับ ก็ลอง search หากันดูนะ อันนี้อาจจะไม่มีลิงก์ให้นะครับ ก็มารีวิวให้ดูถือว่าเอาของที่สวยๆงามๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง อาจจะเป็นของสะสมผมด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อยากพูดคุยอยาก เสนอแนะข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถ เขียนไว้ในคอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ